แต่ยังไม่ได้เอาแบบมาใส่กันเลยนะครับเชิญที่กองบริการได้เลยนะครับณบัดนี้นะ
ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านสำหรับท่านที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าไตรไม่มีแมสมานะครับ เราก็จัดเตรียมความพร้อมขอบคุณบัตรเลย บันไดพญานาคลงมาแล้ว นะทั้งด้านนักข่าว คุณสมเกียรติวงศ์บุญน้อยนะครับนี่เป็นบก.หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นของเรานะครับสร้างบุญกุศลกัน นะสำหรับทุกท่านที่ไม่มีแมสมาคณะกรรมการของเรามีแมสให้ นะครับร่วมกัน นะต้านโควิดนะร่วมกันนะครับคนละเล็กคนละน้อยเพราะบุญกุศลของเราที่ทำมาเราต้องอยู่ร่วมกันต่อไป นะเรารู้จักป้องกันยกกาบาตรร่วมขันกัน ชาติหน้าฉันใดเราก็จะได้เกิดมาเป็นพี่น้องร่วมโลกกันอีกเนาะ ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ตอนนี้ก็หลั่งไหลกันมานะทุกทั้งซ้ายทั้งขวานะไม่ต้องแยกกันเพราะว่าพระเดชพระคุณท่านจะรับซ้ายรับขวา นะได้ร่วมกัน นะสร้างบุญกุศลกันทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะนะทอดกฐินสามัคคี นะประจำปีของวัดเขาภูคาของเรา ซึ่งวันนี้ตรงกับวันที่ 23 นะตุลาคมนะตรงกับวันปิยมหาราช นับว่าเป็นวันดีครับก็ขออนุโมทนาบุญด้วย ร่วมกันสร้างบุญกุศลกัน นะก็ขออนุโมทนาสาธุกับผู้ใจบุญใจกุศลนะครับตอนนี้ นะเป็นเจ้าภาพผ้าไตรตอนนี้เหลือประมาณ40 กว่าชุด นะครับสำหรับโรงทานเดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์เป็นช่วงๆเพื่อให้ท่านได้รับทราบกัน นะตอนนี้เนี่ยเดินทางมาแล้วก็ขอเชิญชวนนะครับนะ วันปีนี้พระจะไม่ยกเบิดด้านนอกเลยนะครับรถยนต์นะครับรถยนต์เอาไปจอดด้านนอกเลย นะก็ขออนุโมทนาบุญด้วยกับทุกท่าน สำหรับท่านที่จะร่วมกันสร้างบุญกับไตรตา นะก็เขียนชื่อไว้เป็นทุนนามสกุลเป็นทรัพย์ของเรานะก็ขออนุโมทนาบุญด้วย เนี่ยครับก็ขออนุโมทนากับคุณนางสาวอธิติยาขันทีเท้า นะครับนะผู้จ่ายเงินก็คือคุณสนองขันทีเท้าพ่อ น้ำเยอะแต่ก็ไปไวนะปีนี้ไปช้า นะเขตบ้านเราก็
ประภาโสเจ้าอาวาส วัด ถ้ำเขาภูคา นะครับซึ่งเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในการทอดกฐิน